กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ อยู่ที่บ้านนะคะพี่น้อง อาบน้ำแต่งหน้าหัวกันแล้ว น้ำแต่งหน้านะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอัน เงือดงอน้ำเจ้าของ อัน ลดหุ่นจังไดก็บ่ลงพี่น้อง ก็ถือว่าก็บ่อ้วนบ่จ่อยดอกพี่น้อง แต่ว่าเราก็อยากลดหุ่นลงอีกเนาะ พบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนนะคะพี่น้องต้นโดนเลยมากไทยพี่น้องเบิงมีโอกาสพอดีเลย อาบน้ำแต่งหน้าแล้วก็เลยว่าอุ๊ยอันคิดฮอดพี่น้องบ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว ขอบคุณคุณแม่ๆนะคะ คุณแม่มารี่เนาะค่ะ อัน ส่งข้อความโทรมาเล่น ลูกสาวโทรไปเล่นนำแล้วก็ยินดีกับคุณแม่บุญชูด้วยนะคะ ขึ้นบ้านใหม่กะลำลำรวยๆเด้อคุณแม่เด้อ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคคุณละอยู่บ้านใหม่ บอกในเด้อบ้านเลขที่เท่าใดงวดสิมาสิไป สิไปซื้อเลข ขึ้นบ้านใหม่ จริงๆแล้วไอ้ น้ำหนักกันลงอยู่ได้พี่น้อง ลงกิโลหนึ่ง ก็ กว่าจะลง กว่าสิลงเนาะพี่น้องเนาะ อันน้ำบัดเวลาขึ้นนี่เด้อพี่น้องเด้อสิเว้าไปนำก็สิกินส้มไปด้วยนะคะพี่น้อง อันบัดยามน้ำหนักขึ้นนี่พี่น้องมันลงยากแฮงแท้เดะ ขึ้นทีนึงเป็นโล ลงทีนึงเป็นขีด เฮาก็บ่อยาก พวกยาลดความอ้วนหรือว่าพวกอิหยังซี้ก็บ่อยาก กินเนาะพี่น้อง เพราะว่า ถ้าถ้าเรากินยาลดความอ้วนแล้วมันจะไม่ดีต่อสุขภาพ มันจะทำให้เราแบบ ไอ้ตอนกินนะเห็นหมู่กินว่ามันลงอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบัดยาม บัดยามเซากินแล้วมันก็ขึ้นมาอีก บัดยามมันขึ้นมามันลงยาก มันจะอะไรนะที่เขาเรียกว่าโยโย่หรือยังไงนี่แหละ ก็เลยบ่กล้ากินแหม สู้เฮามาอันแต่ยามมื้อแลงก็บ่กินข้าวอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากก็จะหนักไปทางข้าวเหนียว เพราะว่าที่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ กินข้าวเหนียวคุมื้อบ่จักเนาะ มันน้ำตาลมันหลาย ตอนเช้าก็จะเป็นแบบว่า กาแฟแล้วก็ ส้ม ส้มนั่นนี่คือจืดนะ ส้มหน้านี่ก็ บ่ค่อยหวานปานใดพี่น้อง เป็นบาง บางหน่วยเนาะ บางพันธุ์บ่จัก เป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้อง จริงๆแล้วน่ะ ปีที่แล้วน่ะเฮาดำนาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคันพี่น้องเบิ่งคลิป ปีที่แล้วน้องก้อยอยู่เมืองลาวดำนา ปีนี้ บ่มีน้ำพี่น้อง บ่มีน้ำดำนาว่าซั่น กำลังฮอดก็ได้กล้า อันนี้ปอกลูกมา กินส้มไปนำ อัดคลิปไปนำ ให้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งความคิดฮอดคิดถึง บ่ได้โทรหาคุณแฟนดอกพี่น้อง เพราะว่าคุยกันแล้ว อืม ดำนาเด้อพี่น้อง คุณแม่ว่าอยู่บ้านน้ำโหงงานไร่งานนา อยู่นาบ้านนางงาม กะ กะน้ำโหงเต็ม เพราะว่าเพิ่นเอาขี้ไก่ไปลง แล้วก็ ไอ้ เอาขี้ไก่ไปลง เอ่อ ปูพื้นมันก่อน แล้วก็จั่งมาไถกลบ แล้วก็หว่านข้าวพี่น้อง ข้าวก็งาม เพราะว่าเพิ่นเพิ่งดุดเลิงใหม่เนาะค่ะ แต่ว่าก็มีกันแท้ขาดอยู่ เพิ่นก็ไปซื้อแบบว่า ซื้อท่อแป๊บนะคะพี่น้อง คุณยายก็สบายดี ยายแหล่ ยายแดงสบายดี มื้อนี้ก็โทรคุยกับพี่ติ๋มโดนเติบ อืม ถามข่าว สงสัยสิได้ซื้อบัตรเติมเงิน สำหรับโทรหาคุณยายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า คุณยายส่วนมากก็สิเอาโทรศัพท์พ่อน้องภูมิโทรมาหาแหน่ เพราะว่าแบบเฮาโทร อั่น แต่กี้คุยกับคุณแม่คุมื้อคุมื้อ บาดนี้อาทิตย์หนึ่งสิได้เว้ากันเที่ยหนึ่งสองเที่ย นอกจากพี่ติ๋มไปหาเด้พี่น้อง อันนี้เว้าความรู้สึกจากความเป็นลูกเนาะ กะ ตั้งแต่มานี่ครบรอบ สองเดือนแล้วนะคะพี่น้อง สองเดือนกลับมาสู่การสู่งาน ไอ้อันนี้แหม ย้านแม่เหงา ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง เคยแบบว่า เคยคุยกับลูกคุมื้อ เคย ลูกก็เคยถามแม่กินข้าวกับหยัง เคยหยอกแม่หยังซี้นะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าย้านแม่เหงา ผู้เฒ่าสิเหงาเดะ เพราะว่า เอ๊ ลูกกูคือบ่โทรมาน้อ ที่แม่ขับรถเลาะอิหยังจั่งซี้ หาหมู่เลาะไปนาบ้านนางงามแหน่ ไปพู้นไปพี้ ก็ถามกับพี่ติ๋มเดะ อั่น คุณยายเหงาบ่ เหงาเหงาอยู่ก็ อั่น ไปนาบ้านนางามแหน่แล้วก็ อ่า มาอยู่นาแหน่คุยกับยายแหล่แหน่ก็บ่คือลูกโทรถามข่าวเดะเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปนี้มื้ออื่น เป็นต้นไปก็สิพยายาม โทรถามข่าวคุณแม่นำเนาะ คุมื้อ ปกตินี่สิคุยกันมื้อหนึ่งสองเทื่อ นอกจากพี่ติ๋มไปหาจั่งสิได้โทรนะคะพี่น้อง รู้สึกว่าเว้าถามข่าวแม่นี่ก็แม่ก็สิยามได้เว้ากับเราก็ม่วนจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าบัดยามลูกบ่ถามข่าวคุมื้อแหน่หรือว่าอาทิตย์หนึ่งสองเที่ยจั่งซี้ ก็รู้สึกว่าเป็นเหงาเหงา เออ ผู้เฒ่าก็เหงา คันลูกโทรไปหาแหน่ก็สิกินข้าวแซ่บแหล้วเนาะ ได้แหย่กันแม่ มื้อนี้กินข้าวกับหยังจั่งซี้นะ ส่วนมากก็มีแต่ถามข่าว ถามข่าวลูกสาวแหน่ ถามข่าวลูกเขยแหน่ แต่ว่าสิให้เป้ขวมไปบ่ ไอ้ ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันไปดอกค่ะพี่น้อง เออ เพราะว่า นาเพิ่นบ่ ไอ้ บ่ทันได้ดำนาอยู่ คันดำจักหน่อยก็ว่าไถนารูดช่วยพ่อแล้วแล้ว ยังแต่นาบ้าน แล้วก็ อืม แล้วก็เพิ่น อั่น สิดำนาอีก เพราะว่าปีนี้น้องนุชบ่ได้อยู่เดะพี่น้อง ทางพู้น แม่ทางพี้ก็ ถามข่าวกัน ก็เลยว่าปล่อยให้เป้ ดำนาก่อนเด้อแม่ว่าซั้น เพราะว่า อั่น ปีแล้วน่ะมันดำ ได้ดา เริ่มดำแล้ว ปีนี้ยังบ่ทันได้ดำอยู่ บ่ว่าฝนพึ่งมาได้สองมื้อ คิดฮอดคิดถึงกันบ่น้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า มีเวลาก็สิพยายามลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าคุณแฟนเพิ่น บ่ค่อยได้ลงคลิป ฟังขายเลขแหน่ ฝนตกแหน่ แต่ว่าก็สิพยายามบอกเพิ่นอยู่อัปเดตแหน่เป้เป้ว่าซั้น ถ่ายคลิปแหน่ค่ะ มื้อละคลิปก็ยังดีเนาะ พอคิดฮอดคิดถึง อั่น ตื่นแต่เช้า ออกไปนาถ่ายคลิปแหน่ แล้วก็ เข้ามาขายเลข หมดไปแล้วพี่น้องลูกหนึ่ง ลูกตัวนั้นบ่แซ่บ เหงาพี่น้องเอ้ย เหงาก็ต้องสู้ล่ะ อยู่ไกลกัน มีแต่เป็นกำลังใจให้กัน ซาใจว่าสิลอยเมือแล้วเดะพี่น้อง แม่ก็ ฟังแม่เว้าแม่ก็ว่าโอ้ยเสียดายเงินค่าตั๋วเครื่องบินมึงอย่าไปอย่ามาดูหลายซั่น แม่ย่าก็โทรมาว่าอย่ามาหลายเถาะลูกว่าซั่นเสียดายค่าตั๋วเครื่องบิน ซ่าคุณชายนั่นก็ว่าบ่อยากให้มาดอกเห็นเพิ่นว่า ปีใหม่เข้านาปลาแล้วจั่งมา ก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะ คนเราคันมันมีกำลังใจมันก็มีแรงสู้ต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มีกำลังใจนะ อยากเมือแล้วล่ะเว้ย เพิ่นยังดราม่าอยู่ว่าอั่น คือสิฮักผัวแรงเนาะเพิ่นว่าอั่นเอ้าผัวผู้ใดผู้ใดก็ฮักตั่ว มันได้อยู่นำกันแล้วก็ฮักแพงกันว่าพี่น้องขนาดหมาแมวก็ยังพากันเลี้ยงอยู่เนาะ พี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อจ้า คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายดอก ตัว แต่งหน้าแล้วก็เลยว่าโอ๊ยอัดคลิปสู่พี่สู่น้องฟังก่อนนะ เบิ่งก่อนนะว่าซั่น พอหายคิดฮอดคิดถึง อยู่ดีมีแรงเด้อจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพพลานามัยแข็งแรงฝนตกฝนลงทางบ้านเราก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ทางนี้ก็สู้ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ